ลำโพงบลูทูธสุดเจ๋ง ฟังก์ชันครบจบในเครื่องเดียว อยากได้ลำโพงบลูทูธที่มากกว่าแค่ฟังเพลง ลองมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับลำโพงตัวนี้ ที่มาพร้อมฟังก์ชันสุดอลังการครบจบในเครื่องเดียว ฟังเพลงเพราะ เสียงดี แรงสะใจ กับลำโพง HD คุณภาพสูง เสียงเบสแน่นชัดเจนทุกย่านเสียง บลูทูธ 5.0 เชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตร สัญญาณเสถียรไม่สะดุด แถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วย มากกว่าลำโพง ด้วยหน้าจอ LED สว่างใสแสดงเวลาได้ชัดเจน ปรับความสว่างได้ถึง 3 ระดับ ใช้เป็นนาฬิกาปลุกได้ถึง 2 โหมด พร้อมฟังก์ชันจับเวลา และเมื่อไม่ใช้งานก็กลายเป็นกระจกแต่งตัวได้อีกต่างหาก ฟังวิทยุได้ด้วย เพลิดเพลินกับคลื่นวิทยุที่คุณชื่นชอบ ค้นหาคลื่นใหม่ๆ ได้ง่ายๆด้วยปุ่มควบคุม เชื่อมต่อได้หลากหลายช่องทาง ทั้งบลูทูธ ไมโคร USB และการ์ด SD เล่นเพลงได้ต่อเนื่องนานถึง 5 ชั่วโมง แถมยังรับสายโทรศัพท์ได้อีกด้วย ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวก ดีไซน์สวยงามเข้ากับทุกสไตล์การตกแต่ง สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคำอธิบายด้านล่างครับ